รถเก๋งปีใหม่ไมล์น้อยเข้ามาอีกแล้วนะครับกับคันนี้เลยนะครับเป็นตัว MG5 นะครับลูกค้ารถปี 2024 เลยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเอง คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงประมาณ 500,000 กว่าบาทเกือบ 600,000 เลย วันนี้ราคาดีมากๆนะครับเหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นหลักพันตลอดทั้งสัญญานะครับไม่มีแบบขั้นบันไดหรือในส่วนตัวดอกเบี้ยบอลลูนด้วยนะครับสำหรับคลิปยาวนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอมจะพานะครับมารับชมในส่วนตัวนะครับรายละเอียดนะครับของคันนี้แบบละเอียดกันเลยนะครับว่าน้องให้อะไรกันบ้างสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่แวะเวียนเข้ามานะครับเจอคลิปนี้นะครับยังไงอมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากพลาดในส่วนตัวโปรโมชั่นดีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพามาเริ่มในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะลูกค้าจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับตัดกับตัวรถสีขาวนะครับมาพร้อมกับโลโก้ MG สี two-tone เลยนะคะลูกค้าเป็นสีแดงนะครับและสีฟ้านั่นเอง นะครับ ในส่วนตัวไฟด้านหน้านะครับจะได้เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับมี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กสีดำแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับแต่งสติกเกอร์มาให้รอบคันเลยนะครับแล้วก็สเกิร์ตรอบคันแต่งมาให้ด้วยนะครับลูกค้า ชุดแต่งนะครับแต่งมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอมจะพามาชมด้านในกันเลยนะครับว่า น้องให้อะไรกันบ้าง มาเริ่มต้นนะครับในส่วนตัวเบาะกันเลยนะครับตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับ แล้วก็ตัดกับสีแดงนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับตะเข็บด้ายมีทั้งตะเข็บด้ายสีแดงแล้วก็ตะเข็บด้ายสีดำ นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับลูกค้าว่านะครับดีไซน์สวยแค่ไหนคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับลูกค้าแล้วก็ตัดกับตัวสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็น สีดำนะครับในสองตัว ระบบแอร์นะครับคันนี้จะได้เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างนะครับคันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะลูกค้าระบบเบรกมือนะครับได้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวระหว่างนะครับคนขับแล้วก็ข้างคนขับนะคะลูกค้าจะได้ที่วางแก้วด้วยกันถึง2ที่เลยนะคะลูกค้าจะได้ที่วางแก้วถึง2ที่เลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ที่รองมือนะครับหรือสามารถเก็บสัมภาระได้เลยนะครับสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะ กว้างขวางพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นช่องนะครับเก็บของได้นะครับระดับหนึ่งเลยนะครับคันนี้มีในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลมาให้นะครับลูกค้านะครับมีหน้าจอแสดงผลมาให้นะครับแบบนี้เลย นะครับเป็นตัวทัชสกรีนนะครับสามารถเชื่อมกับ Android นะครับหรือ Apple CarPlay ได้เลยนะครับสามารถฟังวิทยุนะครับเชื่อมบลูทูธนะครับหรือจะเป็นฟังเพลงนะครับลูกค้าสามารถนะครับทำได้เลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับของตัวหน้าจอแสดงผลแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่มโฮมนะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับลูกค้าสามารถปรับได้นะครับที่ปุ่มนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างนะครับลูกค้าด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของตัว ที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกแบบนี้เลยนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งฝั่งนี้ถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับมีกระจกมาให้ด้วยนะลูกค้านะครับมีกระจกมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวไฟนะครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับลูกค้านะครับพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นในส่วนตัวพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะครับมีที่หุ้มนะครับตัว พวงมาลัยมาให้แล้วด้วยนะครับตัวโลโก้นะครับ MG นะครับอยู่ตรงกลางพวงมาลัยเลยนะครับเป็นสี two-tone เลยนะครับสีแดงสีฟ้านั่นเองนะครับตัดด้วยขอบทองแบบนี้เลยนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับลูกค้ามีนะครับมาให้ทั้งสองฝั่งของพวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับหรือนะครับปุ่มถัดไปนะครับต่างๆนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับลูกค้าก็มีมาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่ม ควบคุมนะครับที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับปุ่มควบคุมที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนตัว ปุ่มควบคุมระดับไฟนะครับลูกค้านะครับหรือไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวที่แสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวน้ำมันนะครับลูกค้านะครับก็จะแสดงผลมาให้ตรงนี้เลยนะครับหลังพวงมาลัยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นในส่วนตัว กระจกมองหลังนะครับลูกค้านะครับกระจกมองหลังมีมาให้แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับข้างประตูคนขับกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวควบคุมนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระจกนะครับลูกค้าสามารถควบคุมได้ทั้ง4บานเลยนะครับหรือจะเป็นปลดล็อกนะครับหรือล็อกนะครับประตูนะครับก็มี ที่ฝั่งคนขับนะครับสามารถควบคุมได้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับด้านหลังกันบ้างลูกค้า นะครับด้านหลังนะครับตัวเบาะก็ยังจะเป็นในส่วนตัวเบาะผ้าสีดำนะครับตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะครับลูกค้าตะเข็บได้เป็นสีแดงนะครับด้านหลังสามารถนะครับนั่งได้ประมาณ 2-3 คนเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลย ในส่วนตัวด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับมาให้แบบนี้เลยลูกค้ารถตัวรถเป็นรถสีขาวนะครับตัดกับสีดำเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถเก็บได้นะครับพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสายช้อปปิ้งแคมปิ้งนะครับหรือนะครับชอบนะครับเดินทางนะครับเอาไว้แบบว่าใส่สัมภาระนะครับเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็สามารถนะครับ จุได้จำนวนหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของตัวคันนี้นะครับมีแต่งท่อมาให้ด้วยนะคะลูกค้านี่เลย นะครับคันนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะลูกค้า สวยๆเลยนะครับลูกค้า นี่เลยนะครับ รถสีขาวนะครับแต่งสติกเกอร์สีดำนะครับทั่วคันแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับเป็นตัว MG5 รถปี 2024 เลขไมล์เพียงแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณ 500,000 กว่าบาทเลยนะครับเกือบ 600,000 ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสามารถนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบหรือสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 082 109 0291 082 109 0291 หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ @555b ได้เลยนะครับลูกค้าชื่อแอคเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้อมพาไปรีวิวนะครับในส่วนของตัวรถรุ่นไหนนะครับประเภทอะไรนะครับลูกค้าสามารถคอมเมนต์แจ้งมาได้เลยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวอมพาไปรีวิวให้ดูนะครับให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะไว้จะเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ